สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนกลางคืนนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ลุงใหญ่ก็ได้สมาชิกใหม่มาอีกแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะ จะออกแต่ยามเหิงครับ <laughs> นอนหลับเนาะครับเนาะได้ยินแต่งัวน้อยฮ้อง ลุกขึ้นมาอ้าว <laughs> นี่ ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ออกง่ายครับเพิ่นแม่นี่ ออกลูกง่ายครับออกบ่ยากครับ จะออกแต่ยามเหิง ตอนกลางวันก็เบิ่งอยู่ครับว่า กำหนดเพิ่นเดือนหน้าวันนี้ครับแต่มันออกมื้อนี้เฉย โอ้ ออกแบบลอยออกแบบเจ้าของบ่ฮู้เลยเนาะครับเนาะ โอ้ เพิ่มมาอีกแล้วครับ โอ้ ก็ คุ้มค่าเกี่ยวหญ้าอยู่ครับ <laughs> นี่แหละวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัว เราก็ได้ผลผลิตมา จั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ตอบแทนเราอยู่ที่ค่า เราเกี่ยวหญ้าเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้ลูกให้หลาน ทดแทนเราเนาะ ก็ ออกอยู่ในคอกเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่มาก็ได้เอาเพิ่นออกนอกคอกมาย้านมวลใหญ่เหยียบเนาะครับเนาะ เนี่ย นอนเฉยอยู่ครับ กินนมแล้วครับลูกกินนมหั่น ตัวแม่ก็นอนลงครับ โอ้ น้องเพิ่นสิติดฝุ่นแล้วบ่ได้เอาเฟือง ปูให้นอนเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ สมาชิกใหม่ ตัวแรกในรอบปีเนาะครับเนาะปีนี้ <laughs> โอ้ย คือน้อยแท้เนาะ <laughs> ตัวน้อยๆนะครับเนาะลูกซาโลเลครับ ลูกของบักสิงโตนะครับเนาะพ่อพันธุ์คุ้มฝูงประจำคอกนี่ น้อยก็สร้างนะครับเนาะ ซาโลเลมันออกมามันก็ตัวน้อยจั่งซี้ล่ะก็ตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกมันจะมาใหญ่เอาทีหลัง เนี่ย <laughs> ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ แค่นี้ละ สวัสดีครับ